สวัสดีครับมาพบกับ อี พี ที่สิบของเทคนิคทิ้งร่มนะครับเป็นแต้มย่อสั้นเดินก่อนพบกับมาตรฐานเดินหลังนะครับ แต้มนี้เป็นแต้มย่อสั้นเดินก่อนนะครับ เราขึ้นไปย่อสั้นขึ้นมาทรงนี้ เราขึ้นสูงย่อสั้นขึ้นตัวนี้ เราขึ้นนี่ย่อสั้นขึ้นนี่ เราไปนี่นะครับแล้วเขาขึ้นเตรียมแย่ เราขึ้นเป็นมาตรฐานนะครับ เสร็จแล้วคู่แข่งขึ้นมานี่นะครับ เราก็เตรียมตั้งต่อ เขาหนุนขึ้นมานะครับเราต่อไป เราไม่ต้องกินไปทางนี้นะให้เรากินมาทางนี้นะครับ กินไปทางนี้ทีนี้คู่แข่งแลบขึ้นมาตรงนี้ เราขึ้นไปนี่เตรียมแทรกนะครับคู่แข่งขึ้น เตรียมตัดหางเราขึ้นไปเตรียมแทรกกิน คู่แข่งเห็นท่าว่าตัวเองจะโดนแทรกกินก็เลยขึ้นตัวนี้ขึ้นมาเป็นเหตุให้โดนร่มนะครับโดยที่เราทำอย่างนี้นะครับเดินให้กินนะครับแล้วก็เดินให้กินนะครับแล้วก็เดินฮอตสวนตัวนี้ตัวนี้เป็นฮอตต้องกินใช่ไหมล่ะต้องกินกลับมาหนึ่งสองเสร็จแล้วเราก็กินกลับหนึ่งสองสามนะครับ เตรียมกินฟรีอีกหนึ่งตัวตัวนี้ก็หนีมานี่พอหนีมาปุ๊บเราก็ประกบนี่เลยนะครับ จะเดินไหนก็ช่างจะเดินนี่หรือจะเดินไหนก็ช่าง เราต่อเลยนะครับ ต่อมาสายยาวอย่างนี้ชนะเลยทันทีครับผม